ครับก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างแล้วก็เพื่อนๆช่าง สมาชิกทางช่อง YouTube ทางเพจ ร้านร่ำรวยยานยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกับ Suzuki สแมช นะครับ กับ Suzuki สแมช กับอาการ สตาร์ทติดยากเร่งไม่ขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับไออาการ สตาร์ทติดยากเร่งไม่ขึ้นนี่ นะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับเพื่อนๆเกิดได้จากหลายสาเหตุมากเลยนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าแบตเตอรี่นะครับ รถรุ่นนี้นะครับตระกูลซูซูกินะครับตระกูลซูซูกินะครับ ที่เป็นไฟกระแสตรงนะครับ โดยมากนะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ สตาร์ทติดได้นะครับ แต่มีอาการเร่งแล้วก็จะสะดุดรอบสูงๆสักนิดนึงรอบกลางถึงรอบสูงนะครับ เดินเบาก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเมื่อใส่แบตเข้าไปก็ ระบบไฟก็เสถียรขึ้นมานะครับ ไฟเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ก็เร่งไม่สะดุดอ่านี่เป็นอาการหนึ่งนะครับ ส่วนอาการที่สองนะครับ <coughs> อาจเกิดมาจากนะครับ อ่า มาร์กเลื่อนมาร์กกระโดดนะครับ มาร์กเลื่อนมาร์กกระโดดก็เป็นในส่วนของโซ่เราลิ้นนะครับ อาจจะมีอาการหย่อนนะครับชุด กลไกตึงโซ่อาจจะมีปัญหานะครับหรือโซ่ยืดโซ่หย่อนยานนะครับอันเนื่องมาจากอ่าหนึ่งก็ ปล่อยปละละเลยเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับ น้ำมันเครื่องหมดสภาพ ก็มีส่วนทำให้โซ่สึกหรอแล้วก็ยืดเร็วนะครับความร้อนขึ้นนะครับ รถที่ปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งบ่อยๆก็มีส่วนนะครับ ทำให้โซ่ยืดได้นะครับ อ่ะแล้วก็มา เกี่ยวกับพวกอ่า ชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ มีน้ำปนไหมนะครับ มีน้ำปนไหมใช้น้ำมันผิดประเภทไหมอันนี้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ้าวนะครับ ก่อนอื่น หลังจากที่ฟังอาการคร่าวๆไปแล้วนะครับ เรามาสตาร์ทดูก่อนเพราะว่ารับงานมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงก่อนนะครับ ติดจะติดไม่ติดไม่รู้นะครับดูก่อน นะครับ ครับก็ อาการเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับเร่งสะดุดนะครับ อ่ามาจากหลายสาเหตุนะครับ มาจากหลายสาเหตุ นะครับเอา ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เสื่อมสภาพไปแล้วเอาฟิวไม่มีอีกเอาต่อตรงมาหรือเปล่าเนี่ย นะครับอันนี้อันตรายนะครับต่อตรง อาจจะไปต่อตรงไว้ที่ไหนสักแห่ง นะครับ ถ้าไฟช็อตนี่โอ้โหมีโอกาสไฟไหม้ได้นะครับแบบนี้นะครับอันตรายนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเอาแบตมาพ่วงดูก่อนนะครับ ครับก็เอาแบตมาจ้ำเข้าเป็นที่เรียบร้อยไหนลองสตาร์ทดูหน่อยสินะครับ ไล่ไปทีละอาการนะครับ นะครับก็ยังเป็นอาการเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นอาการเหมือนเดิมนะครับ อถอดไฟก่อนก่อนที่จะช็อตนะครับ ตัดระบบไฟก่อนนะครับ ก็ยังคงเป็นอาการเหมือนเดิมอยู่นะครับ อ่ะนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับหลังจากเอาแบตไปเก็บอาการแบบนี้คล้ายๆกับระบบไฟนะครับ แต่อย่าไปมอง อย่าไปมองในด้านเดียวนะครับเราคิดว่าเป็นไฟเรามาดูน้ำมันบ้างนะครับมองกลับหลังบ้างนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้สายแวคคัมนะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมนะครับสายแวคคัมนี่นะครับเนี่ยมันมีน้ำมันหยดนะครับ มันผิดปกติแล้วนะครับแวคคัมมีน้ำมันหยด นะครับ สายแวคคัมมีน้ำมันหยดนะครับเพื่อนๆอ่าน้ำมันท่วมหรือเปล่านะครับ อ่าเรามาดูนะ นะครับเดี๋ยวขออุดอุดรูนี้ก่อนนะครับ ครับก็อุดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับ อ้าวนะครับ เร่งได้นะครับนั่นหมายความว่า อ่าน้ำมันท่วมนะครับเป็นน้ำมันลงเยอะนะครับน้ำมันลงแอบลงทางสายดูดลงคอลีดไปเลยนะครับเนี่ยลงทางสายแวคคัมนะครับ อ้าวนะครับ เคสแบบนี้นะครับโดยปกติแล้วถ้าเรา เอาปากดูดนะครับเอาปากดูดสายแวคคัมนะครับ สายแวคคัมของก๊อกน้ำมันนะครับ เอาปากดูดน้ำมันจะต้องไม่ซึมไม่ขมปากไม่ขมลิ้นนะครับ ดูดปั๊บน้ำมันต้องลงต้องลงสายนี้นะครับสายน้ำมันนะครับ อ่านะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ก๊อกบางตัวดูดปุ๊บน้ำมันไม่ลงนะครับ หรือลงน้อยลงไม่ทันก็มีนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่เป็นอาการเสียของก๊อกน้ำมันอีกอาการหนึ่งนะครับอันนี้ออกให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมคงไม่ดูดหรอกนะครับ เพราะว่าเข้าเต็มปากแน่นอนถ้ากรณีแบบนี้นะครับ เอานะครับ นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนก๊อกไปเลยนะครับ ขออนุญาตหยุดภาพไว้นะครับ เอาก๊อกใหม่มาใส่ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาเช็คก๊อกพร้อมกันนะครับ ว่าการทำงานของก๊อกเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับก็หลังจากที่ทำการใส่ก๊อกเข้าไปนะครับนี่ก๊อกใหม่ก๊อกใหม่ได้ก๊อกใหม่นี่ก๊อกเก่าครับ อันนี้ก๊อกเก่าก๊อกเดิมนะครับ อ่ะนะครับ คืนลูกค้าไปนะครับ ผมจะลองเอาปากดูดตรงนี้นะครับ ให้เสมือน แรงดูดของเครื่องนะครับเพื่อไปเปิดวาล์ว อ่าเปิดวาล์วหรือเปิดผ้าปั๊มให้น้ำมันลงมารูนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูดดูนะครับน้ำมันจะลงเร็วลงช้าแค่ไหนนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าลงช้าอยู่นะครับผมไม่ได้ดูน้ำมันในถังนะครับมีเยอะมีน้อยแค่ไหนนะครับ ดูเหมือนว่า น้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอานี้เปิดฝาถังนะครับเปิดฝาถังแล้วนะครับเปิดฝาถังดูดเลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ้าวนะครับ โดยสายน้ำมันสั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วนะครับ เรามาเช็คกันนะครับว่าแรง อ่าแรง แรงดูดของเครื่องนะครับน้ำมันจะไหลมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ นะครับ ไอ้ไขควงจูนผมอยู่ไหนเนาะนะครับ หาไขควงจูนแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าเครื่องดับนะครับ ไม่อยู่ใกล้มือเลย นะครับ ไม่มีใบเลื่อยก็ได้ครับอยู่ใกล้ๆนะครับ เครื่องเดินเบาไม่ได้นะครับ นี่ขันเข้าไปเลย นะครับไม่รู้ใครคลายออกนะครับคลายออกจนหมดเลยเนี่ย รถก็เดินเบาไม่ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆรถคันนี้เครื่องหลวมอยู่แล้วนะครับเป็นรถติดพ่วงข้างนะครับ อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่านอยู่นะครับเพื่อนๆ อ่า สำหรับเคสนี้นะครับเป็นน้ำมันรั่วลงก๊อกนะครับอ่าน้ำมันก๊อกรั่วลงทางสายดูดหรือสายแวคคัมนะครับ อ่ะนะครับเดินเบาไม่ได้ครับฟังจากเสียงเครื่องแล้วนะครับ ไม่รู้มีน้ำมันเครื่องหรือเปล่า นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปหาไขควงมาจูนให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วก็ประกอบแล้วก็เสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับ คันนี้ไม่ใช่เรื่องมาร์กนะครับเป็น อ่าเป็นอาการของ อ่าเครื่องหลวมบวก เครื่องหลวมบวกกันกับน้ำมันลงทางสายดูดนะครับกลายเป็นน้ำมันท่วมนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับอาการรถ บูบเร่งไม่ขึ้นนะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นน้ำมันท่วมนะครับ ยังไม่ใช่ระบบไฟนะครับ ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านครับสวัสดีครับ